เอาเนาะครับมื้อนี้ก็สิมาต้มปลากดเนาะพี่น้องปลากดตัวใหญ่แล้วเนาะพี่น้องนี่นี่ปลากดนะครับ คั่วเรียบร้อยเนาะครับก็สิต้มใส่ผักกระแยงครับก็มีข่าตะไคร้ บักพริกเนาะครับ เอาก็สิตำเครื่องนะพี่น้องมื้อนี้ ใส่เกลือหน่อย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาคือเก่านะครับพี่น้อง ครับวันนี้นะครับบรรยากาศเลิกการเลิกงานนะพี่น้องเนาะมา เอ่อพบมาพอกับพี่น้องนะครับเป็นเมนูนะครับต้มปลากดเนาะพี่น้องเนาะต้มปลากดนี่พี่น้องพี่น้องตักขึ้นบ่ได้เปื่อยแห้งบ่ แห้งหมดเลยพี่น้องล้มทอเนาะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้แห้งหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อครับบรรยากาศกับกับเขาทั้งหลังนะครับเขากำลังเหลืองๆเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆกันพี่น้องบ่ต้องว่าหลายดอกเนาะ คือเก่าล่ะครับ มีปลาแดกบองนะครับเนาะมีบักแตง มีผักสลัดมี ไอ้ ยังก่อนเนี่ย โอ้ยลืมชื่อพี่น้องเอ้ยจำถือจำผิดแล้วครับมามาแซ่บๆกันไม่ต้องเอาหลายเนาะ นี่ มันสีแดดพี่น้องเอาบองปลาแดกเป็นเจียวเลยพี่น้องเนาะ อืม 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 เขาทา นี่เขาตากแดดพี่น้องเอ้ย อืม เมนูหวานๆเนาะครับเนาะ อืมเจียวมา บรรยากาศเขากำลังเหลือง บางหม่องเพิ่นก็เกี่ยวใกล้แล้วนะครับเนาะ เอาไว้กินโดนพี่น้องปลากด เนื้อมา อืม ต้มใส่ผักกระแยงหอมๆนะพี่น้อง อืม อันหัว ดูดหัวปลาก่อน <laughs> คักขนาด ลองตัวหน่อยมั้งพี่น้องมา อือหือเนื้อไหมเหลืองหุยเลย งานเดือดไรพี่น้องเลย โอ้เสียบ ปลากำลังเริ่มสีมันเนาะพี่น้องเนาะ อืม คักคักพี่น้อง เขาทั้งหลังเนี่ยเป็น เขาเพื่อนดอกพี่น้องไม่เป็นเขาผมดอก อืม นี่แห้งครับ <laughs> อืม คักเลยพี่น้องมัน เที่ยวบดเที่ยวแดดอยู่นะพี่น้องเนาะ <laughs> ตัวไงเล่นน่ะ อืม หนังแห้งมันพี่น้อง <laughs> ขอลมเถอะ ผักกระแยง อืม ใส่มือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตัวนี้มันสิไข่นะบ่ ไข่หน่อยๆพี่น้องเอ้ย ทั้งไข่ทั้งใส่ม้วนรส มาแล้วแดด <laughs> อืม เดี๋ยวขายยังบ่ ขายรถมอไซค์บ่ <laughs> อืม อืม ต้มปลาฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนหยังฮ้อนแดด นี่พี่น้องเอ้ยหน้าหนาวเฮา มันทำลมวีวีล่ะ จักหน่อยอยู่ หึ แก่ข้างหน้านี่ก็จักหน่อยก็สิ สิเฮ็ดปลาหลุมเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ เฮ็ดหลุมได้แล้ว อืม เที่ยวแดดเที่ยวบ่แดดอยู่พี่น้องเอ้ย อืม เอาละครับพี่น้องเรียบร้อยนะครับเนาะ เป็นเมนูนะครับต้มปลากดนะครับปลากด ก็เป็นตระกูลปลาเนื้ออ่อนเท่านี้นะพี่น้องเนาะ แซ่บๆนะครับต้มใส่ ผักกระแยงใส่บักขามนะครับเนาะ กับตำปลาแดก บรรยากาศนะครับบรรยากาศอยู่ ป่าเขาเหลืองๆเนาะพี่น้องเนาะข้างหลังเนี่ยนะครับเนาะ ก็อีกประมาณ นี่แหละครับต้นอาทิตย์หน้าก็เริ่มจะได้เกี่ยวนะครับ ก็เขากำลังเกียร์นะพี่น้องเนาะลมบีบี ครับวันนี้ครับการกระทำใดว่าจะได้ที่จ่าชาติทุ่งกุลาเฮ็ดบ่ถึงนะครับเนาะก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับเด้อ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้จ่าชาติ ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้จ่าชาติทุ่งกุลาสิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ